จึงบอกผมพี่น้อง อย่ารอวันพรุ่งนี้ ถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลง พี่น้องต้องเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เลยอินชาอัลลอฮ์ การเปลี่ยนไม่ใช่ต้องทำปึบปับพี่น้องครับเนียดจากคนไม่เคยละหมาดเลย วันนี้เขาเริ่มละหมาดได้หนึ่งวักตุ คนไม่เคยคุมฮิญาบ แต่ก่อนเวลาเราเห็นผู้หญิงใส่ฮิญาบสับเคยเห็นผ้าสามเหลี่ยม เคยเห็นใช่ไหม ไม่ใช่ฮิญาบยาวนะแบบใส่ปื้ดแค่นี้ แน่นอนหลักศาสนาไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าเห็นผู้หญิงบางคนใส่แบบนี้ อย่าเพิ่งรีบด่าเขา เพราะบางทีชีวิตเขาไม่เคยใส่มาก่อนเลย วันนี้เห็นคนคนหนึ่งทำไม่ถูกต้อง อย่าเพิ่งรีบด่าเขา ไม่มีใครอยากชั่วพี่น้องที่รัก ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้โอกาสท่าน พี่น้องจะมีวันนี้ไหมครับ อัลลอฮ์ หลักๆพระองค์ไม่ได้ต้องการให้เราเข้านรก พี่น้องรู้จักอัลลอฮ์หรือไม่ บ่าวอาคิริสมาน อ่อนแอทั้งร่างกายและอามัน ถ้าอัลลอฮ์ไม่รัก เราไม่ถึงขนาดคิดทำดีและได้บุญหรอกครับพี่น้อง ความเมตตาอัลลอฮ์มีต่ออุมมะนี้เยอะมาก จนชนิดที่ว่า อุมมะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่อนแอในร่างกาย60เราตาย จริงบ้างเกิน70นี่มันตายทั้งเป็น อ่อนแอทั้งเรื่องสุขภาพอายุสั้นตัวเล็กนี่อุมมะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ยาวเหมือนอุมมะนบีนูฮ์ ไม่ได้อิบาดัตเข้มแข็งเหมือนบรรดาอิสราเอลสมัยก่อน ไม่ได้อิบาดัตเหมือนขนาดท่านจุรัก เราไม่ได้อิบาดัตเข้มแข็งเหมือนอุมมะยุคแรก แต่80แถวใน120ในสวรรค์เป็นอุมมะยุคนี้ เพราะอะไรพี่น้องครับ ความเมตตาที่อัลลอฮ์มีให้เราเยอะมาก ดังนั้นจงอย่ามองว่าเราเคยทำอะไรมา ถ้าวันนี้เตาบัตตัว จงเริ่มในการเปลี่ยนแปลงอย่างตั้งใจอย่าเริ่มเพื่อคนนะครับพี่น้องที่รัก การเปลี่ยนที่ล้มเหลวที่สุดคือการเปลี่ยนเพื่อมนุษย์ ไม่มีคำว่าสำเร็จในการเปลี่ยนเพื่อคน แต่ถ้าเปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ถาวรตลอดกาล